อ่าโอเคครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ กับเกม Skill Legends Royale อี พี ที่ สาม นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น Dwarfy Lord นะฮะ เป็นคุณลุงคนแคระสาย เอช พี มาดูกันว่าจะโหดแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ ตีเร็วเหรอ ไม่เอาเราไม่เล่น สายถึกที่แท้จริงตัวนี้ มา Dwarfy Lord มีใครเล่นหลบไหม และนี่คือพลังของข้า ข้าจะเล่นหลบ ข้าหลบอันน้อยนิด อืม ช่วยได้ไหมเนี่ย โล เอช พี เนี่ยดูกัน โล เอช พี ฮิว แล้วก็สะท้อนโล่ อันติ เอ มีฟิสิกส์ดาเมจ เอ็ม ดาเมจ อันนี้ เอ็ม ดาเมจ ฟิสิกส์ เอ็ม ดาเมจ ชนะเฉย ก็ปนๆกันไปฮะ ผู้กาโลฮะ เปลี่ยนไปเล่นโลแทน อ่ะ มีหลบนิดนึง หลบขี้เหรอ น้อยทั้งคู่เลย เล่นโล่ฮะ ฟาบ น้องหมาป่า ปึ๊บ ส่งมา ส่งมา เหมือนจะได้ฮะ เรียบร้อยอะ หิวก็ได้โล่ โล่ก็ได้หิว อัลติเมทเพิ่มเลือดนิดนึง เอาโล่หิวไป หลบหลีก ไปทั้งทีก็ต้องอัพหน่อย วับวับวับ ไม่มีใครเล่นสไปร์อะ สกิลเขาน่ากลัวนะ รีบจัดการให้มันตายก่อนไม่งั้น ผมว่าตายแน่ๆ โอ้โหกลับไป อยู่ฟีดไปครับ มันก็ยังมาหลบโล่อยู่ เอาฟีดนะ กัน damage ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อมีตัวเหมือนกันด้วย โอ้โห โอ้หังนี่คือวันตายของเจ้า นี่แน่เขามี damage สองอัน แต่โล่เราเยอะนิดนึง โล่เราเยอะนิดนึง อืม อืม อืมโล่เราเยอะกว่านิดนึงโอ้โหชนะได้ มีฮิวด้วยแหละฮิวโล่ ตีอะไรติดโล่มาเลย หลังจากที่เล่นมาสักพักเราก็คิดว่าเราอยากรวยกว่านี้ เอา เราไม่รีด้วยดี เล่นดอมไปปึ๊บ โอ้โหได้รี แม่ เพิ่มโล่ ดอทไหม แล้วก็ เพิ่มฟีดไป ดอทอันติ จะให้เราเล่นหลบจริงๆสินะ จะเกินไปแล้ว ถูกครับ หลบโล่กับหลบฮิว อืม อืมอืม อืมเรียบร้อย ฟิสิกส์นี่สู้ไม่ได้แน่นอน อืมเอาหลบธรรมดาไปนะ หลบฟรีด้วย ยังมาอีกอ่ะหลบฮิวเลยงั้น อืมมีเลือดนะ มี physical damage นะ ไปดูกัน อ้าวแรงกว่าดิ งานหยาบละจังหวะนี้ หลบผมหลบได้อะดิ อืม อืม เรียบร้อย อ่ะโลแล้วก็ได้ฮิว แล้วมันก็มาถึงหลบเวทครับ แล้วโลดก็ได้ชิว แล้วแล้วเข้ามาสะท้อน skill damage ของเรา ปั๊บปั๊บ น้องฉลาม น้องฉลามจะสู้เรายังไง ปาค้อนแบบ แย่ละฉลาม เราเล่น late game ตลอด อุ้ยค้อนผมแรงแล้วนะ นี่ skill damage เรามาแล้ว recover ไป อ้าวขั้นสองแล้วสิ นี่จะเป็นไซคอนที่ดีที่สุดหรือเปล่า โอ้แรงนะเนี่ย อืมดู น้อยลงอะ นี่ขนาดสปิริตตายแล้วเนี่ย หลบ เอช พี ครับ มาอีกแล้ว เอาโล่ไว้ เราไม่ได้อัพคีย์เลยเนี่ย มาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่ นี่ เจอ เจอปาโลไป ไป ไปปาโลแรง ตีไม่เข้าอะดิ อืม ตีไม่เข้าอะสิ ดู พี่หลบซะก่อน โอ้โหรีเฟรชไม่แหละ ไม่เอาแล้วเจ้าทอง ไม่อยากรีก็ดิ อืมดอมไปเลย เอ พี ด้วย ไม่อะไร ฟีด เรามีฟีดซะที่ไหนล่ะ หลบฟีดอันหนึ่ง หลบนี่ มีฟีดนิดนึง ตีนิดนึง อ่ะ มา เจ อืม อืม อยากรู้ อืมไป มาอีกแล้ว อือหือ เอ อ๋อเลือดมันหาย อืม แต่เราเป็นโล่ไงครับ มาดูดเลือดเราไป อ่ะเติม damage นิดนึง เคลียร์ไอ้นี่ หลบเลือด ขี้หมัดนิดนึง เราต้องอัพท่านี้นะเพิ่มโอกาสได้โล่อะ เอ้ยใส่ถึกเหมือนกัน เขามีสไป เขา damage จากอะไร มาจากคี คีหลบ แต่ว่า เรามาจากโล่ โอเคโอ้โหขี่แรงแล้วนะ ขี่แรงแล้วนะ อืม ขี่สองรอบอัลติเมทนะ เลยไม่ธรรมดา เอาเรื่องอยู่นะ เอานี้ไปก่อน อ่ะเต็ม หลบฟรีครับ เอานี่ ชิวสเปซร้อยหกสิบ แตกทุกตัวบอกเลย ไป เอาลอดโลไป นี่คอนไปด้วย อุ้ย โลเขาเต็มหรือเปล่า ไม่ดูโลเขาแรงเหมือนกัน อืมแต่เราหิวเยอะ เราอัพหลบต่อเนื่อง อ่ะลด อันนี้ เลือกยากเลยเมื่อกี้ เพิ่ม เอช พี อ่ะเราก็ทำ M damage ด้วย ไปฟีด ลงฟีดโลได้ฟีดฮิวได้ฟีดขี่ได้ฟีดฟีดดอทฟีด อันนี้อาจจะแรง มานั่งดู damage เหมือนเดิมครับ สะท้อนไป หลบเราไปห้าแล้วแปดแล้ว อืมอืม อืม โกงขนาดไหนถึกก็ถึกแรงก็แรง ฟิซซิ่งไป ยังดอทไม่เลิกครับ ขี่โลอะ แล้วก็ ตึงๆ ดูฉลามทำอะไรได้ ปาค้อนไปก่อนเลย ดูขี่ด้วย นี่ นี่ อืม อืม ตีไม่เข้าวะ โอ้เยอะเกิน โอ้โห ดูฉลามตีสี่ร้อย มันจะสู้ยังไงล่ะเนี่ย หรือว่า มันไม่มีใครอยากเล่นกับเรา อ่ะ ไป อ่ะ อันนี้ อ่ะ ถึกคืนอีก มา แบทแมนหงอยแน่ๆ นี่หลบเหมือนกัน เขาหลบเยอะนะ หลบเยอะ แต่ไม่เข้าเลย เจอ เออ เจอ สะท้อนไป เหลือยี่สิบห้าแล้วดิ เจอ เจอไปอีก อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ อือหือ อือหือ ตีเราไม่ ไม่ได้เบาได้ดูสองพันห้า เอาไป เต็มแล้ว ฟรีทำ เมจิกดาเมจ โอ้ ไม่ได้ใช้เลยครับ สี่สิบสอง ต้องกำจัดคนเล่นหลบไปอีกสักคนหนึ่ง ไป แค่รอสปิริตหมดนะ บอกเลยบันเทิง ไปแล้ว หมดแล้วสปิริต โดนชิวๆไป นี่ มีระเบิดบนหัวเราเอาฮิวด้วย จัดไปหนึ่ง จะดีนะ สี่สิบ เอพีสไตล์ จัดไปสอง หายครับ โอ้ยอยากได้อันนี้ เก็บไว้ก่อน ดู damage มีเขาแรงนะ เอช พี สไลด์ ครับนี้ไปสู้ครับตอสสูงสุด แล้วก็ เอช พี ดูดเลือด อยากเล่นหลบอีก อยากเล่นหลบ หลบมานิดนึง เต็ม เอา เอช พี สไตล์แรงนะ อันนี้เด่นเรื่องเมจิคิ เมจิเขาคีได้ โดนเข้าไป เมจิคีได้แล้วไม่เข้าวะ ดอทชิวครับ ไม่ค่อยเล่นคีเท่าไหร่อะดิ เพิ่มฟีดอันนั้นก็จะใช้เยอะขึ้นดอทเอจีอะ ดู damage ครับ พอแล้ว ยังไม่ถึงเลือดเราเลย โอ้โห เหนื่อยแล้ว เกาะเบิ่มๆตอนนี้ เหลือสี่คน เอาฟอร์สไปต่อครับ หลบมาแล้วฮะ หลบมาแล้วฮะ โอ้โห โล่ในตำนาน แต่แบทแมนเอาเรื่องนะนี่สะท้อนมาแล้ว มาแล้วสูสีคู่ขี้แน่นอน เราไม่ได้เล่นสปิริตแล้ว เขา เขาไม่มีตีเอ็ม damage นะ ตีเขายากแล้วทีนี้แบทแมนเอ้ย ดูโล่ตลอดเนาะ เขามี skill สร้างโล่เหรอ ไม่มีอ่ะ อืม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 เรียบร้อย เจ้าค้างคาวน้อย เจอโล่ทองเราไปหน่อย เอาหลบ เอ้ยอืมไม่เป็นไร มีเยอะ รีเรื่อยๆ อ่ะ เอช พี มา หลบอันอื่นไม่มีหรอ เอาแล้วหลบอันนี้แล้วดิ โล่ไป ขอโล่ ขอโล่ โล่ครับโล่ อืม โล่ฟีดก็ได้ โล่ปึ๊บปึ๊ม มาฝาแฝด อุ้ย โดนแรงนะเนี่ย เขาเล่นแรงนะเนี่ย แต่เรารีกลับมาที่เดิมอะ เรารีกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม ใส่ถึกแต่ตี เจ็ดพัน <laughs> ธรรมดาที่ไหน อืม อ่ะ เจ้าหลบหลีก หลบเทพมาแล้ว หลบแล้ว energy มา สองอันแล้วนะ แตกแน่ๆ ไปแล้ว ชนะแบบ perfect เลยนะ ไม่น่ารอด ไปแล้วหนึ่งครับ ไปดูว่า ตรงนี้ ไม่น่ารอดเหมือนกัน ในอีกมิติหนึ่งอุ้ย เขามีคิวเทพ คิวเทพกลับมาขวัญ slow slow มาถึงไหมไม่ทันแล้วจังหวะนี้เลือดไม่ลดเลย โอ้โห ชนะแบบ ไร้ไร้ข้อติ มาดูของกันนะ โอ้โหสีทองสองอัน โล่ทองกับ สะท้อนทองนะ คือสมบัตินี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเท่าไหร่อ่ะอันนี้มีประโยชน์นิดนึงไงอันนี้ไม่ได้ใช้เลย นี่เพิ่ม อี พี ไปสี่สิบแปด เยอะนะ ก็คือเลือดตอนนี้เรามีสาม สี่พันหกนะ damage ค่อนข้างแรงนะมาจาก Shield Smash นะครับ freeze damage นะ เป็นก้อนน้ำแข็งกระเด็นออกไป สะท้อนก็ยังแทบไม่ได้ใช้อะ เน้นหลบอะหลบฮิวฮิวแล้วเพิ่มโล่ติด freeze ด้วยเขาตีช้า โอเคครับ สุดยอดจริงๆ ก็จบไปแล้วนะฮะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบหรือมีแนวทางแปลกๆเข้ามานะฮะสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ